เราผู้เฒ่าพาเที่ยวพามาเบิงประเพณีการแข่งเรือยาวของจังหวัดกาฬสินธุ์
เรียนเชิญนะครับ จากบ่ายโมงครึ่งแล้ว ถ้าแจ้ง
อยู่สนามแข่ง
เรา ต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตจริงๆนะครับ
ลำน้ำปาวอำเภอกมลาไสย ไปเบิงกันครับพี่น้อง
จากทางกรรมการจัดการ
ทีมรักพระจากจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรามอบความสุขให้กับพี่น้องครับ
ชมเรือยาวท้องถิ่นไม่เกิน สี่สิบฝีพายเป็นเรือแปะเรือติดเป็นนี่ครับท่านนายกวิรันวรานิชครับสุดยอดครับ
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับเที่ยวที่เจ็ดในการเปลี่ยนทางน้ำนั้นเริ่มระเบิดขึ้นมาแล้วโผล่หัวมา นั่นก็คืออินแปงที่จะรับผิดชอบลู่น้ำสีแดง เฮ้คู่ต่อกรไม่ใช่ใครอื่นใครครับ เจ้าแม่แพงสีเมืองครับ หลังจากอยู่ลู่น้ำสีแดงแล้วกลับมาดูซิว่าไปอยู่ลู่น้ำสีเงินที่น้ำซัดให้ลู่น้ำแดงเทซ้ายเทขวามาเกี่ยวกับทุ่นในจุดปล่อยนั้นจะเป็นอย่างไรในการประคองเรือของฝีมือและก็ผู้เอาท้ายเรือเอาละครับตอนนี้อาจารย์ครับ
รุ่นใหญ่เจอกับรุ่นเล็กครับตอนนี้ มาแล้วครับพี่น้องจับตาดูใส่กันมาจับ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 น้ำแตกกระจายเลยพี่น้องจับตาดูตอนนี้โคกีตอนนี้ผู้ชมไม่มีใครจะใครตอนนี้น้ำแตกกระสาดซาดตอนนี้ตอนนี้จบไอ้แหงสีเบียมายิ้มเบียมาใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วครับท่านผู้ชมจับจับตาดูให้ดีครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงและเล็กฝีพายด้วยพละกำลังปิดนะครับขายผักตินปิดออกมาเหนือน้ำไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างคิดต่างกินต่างใจต่างคนต่างพายต่างคนต่างหนีไม่มีใครยอมใครแล้วพายเปิดมาแล้วเริ่มเรียบขยับมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับมาดูกันสิว่าเรือคู่นี้ครับอินแปงครับในร่องน้ำสีแดงครับรอบเปลี่ยนร่องน้ำครับเจอกับเจ้าแม่แพงสีเมืองครับในร่องน้ำสีน้ำเงินครับโจคุยซูซีครับเปิดหัวท้ายต่อท้ายไฟเลยมาจ้าจ้าจ้าไม่รู้ว่าเรือคู่นี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับรอบที่แล้วเจ้าแม่แพงสีเปียดเป็นนิดเดียวครับเดี๋ยวนี้อินแปงว่าจะเอาคืนดูกันสิว่าจะเอาคืนได้หรือไม่ได้
เอาแล้วท่านผู้ชมจะได้หรือไม่มาดูกันว่านะครับเจ้าแม่แพงสีเมืองนั้นจะยอมให้อินแปงเปลี่ยนหนีกี้เข้ามาไปว่าเป็นรถของได้ไหมโอ้โหแล้วจากเมื่อเช้าเลยครับเริ่มเปิดผสมมาแล้วการบุกของไม่มีใครยอมใครเจ้าแม่แพงสีที่เมืองก็ไม่ยอมอินแปงก็ไม่ยอมเจ้าแม่แพงสีเมืองอินแปง
แพงสี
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 สุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางขอนเสียบท้องถิ่นคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือเจ้าแม่แพงสีเมืองเป็นฝ่ายชนะค่ะ
เพื่อเป็นนางประจำบ้านสั่นต่อมูลมั่งคนรุ่นหลังสีตามสิ่งดีงามขอสารไว้ขอฝากเสียงไปให้คนกะลาใส่ใจเป็นแกนจับมือแขนยิ้มไว้ตอนรับไทยพี่น้องเฮาตัวค่ะพี่น้องค่ะ